สวัสดีค่ะ พี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ไปขายมันมาก ซื้อก๋วยเตี๋ยวมากิน เส้นหมี่ เห็นไหม มีขาวกับเส้นเล็ก เพิ่นมักเส้นเล็ก เปลี่ยนกันบ่
อืม
กินโลดกินอะไรกับก๋วยเตี๋ยวคือเก่าล่ะ จักบาทนี่เฮ้ย
3 40
40 บาทพี่น้องโอ้โห40 บาท เอามานี่ น้ำแต๋วน้ำแต๋ว อย่างว่าหันไปใส่หนอน ตะเกียบพร้อม อาสิโชว์ตั้งแต่หนาคนกิน โชว์ก๋วยเตี๋ยวหน่อย ก๋วยเตี๋ยวปอพาน ก๋วยเตี๋ยวปอพานอย่างเท่เลยพี่น้อง ได้เยอะ40 บาทอิ่ม เบิ่งน้ำเบิ่ง ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส เอ้ยน้ำข้นน้ำตก เปิดอีกเครื่องนึงไว้ จังได๋สิกินเหลือบัดนี้ ทำยังไงจะกินเหลือป๊าดน้ำแหม่ น้ำลายแท้กระปุก 40 บาทพี่น้อง ไปเจ้าบ่ได้เทน้ำหมดนี่ ไป นี่เด็ก มาเด้อพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยว ขาประจำกระปุก40 บาทเบิ่งพี่น้อง40 บาทค่ะ แซ่บน้ำเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บเตี๋ยวขาประจำ เอาไหม เอาผักไหม
อันนี้
เอาไป นี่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 พี่น้องเอ้ย ผักแหน่บ่ น้ำลายเฮีย เครื่องปรุงเด้
ปรุงแล้ว
ฮะ
ปรุงแล้ว
เจ้าปรุงมาน้ำติ
คนเลย
เจ้าคือบ่เคยมักเส้นอันนี้เจ้าคือไปมัก
เดี๋ยวคนเดียว
นี่เด้เครื่องปรุงเพิ่นปรุงมาพร้อม โอ้มันจะกินเหลือไหมเนี่ย พูนผัก ป๊าด40 บาทแม่พี่น้อง ว่าแม่นหลายแต่ตอนนี้เด้ ลูกชิ้นก็หลาย 40 บาทเท่านั้นนะครับ หาอะไรลองสักหน่อยสิ ลองก้น อันนี้มันเอียง มันเหี่ย มันเหี้ย โอ้ย คนแทบสิบ่ได้ ป๊าด ถาดเด้อนี่พี่น้อง ถาด มาเด้อ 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 40 บาท กินได้ทั้งครอบครัว หาลางเทื่อซื้อมากินก็บ่หมด ต้องเหลือ เหลือในถ้วยไว้กินอีก โอ้ย มันเฟียดใส่ข่อยเนาะ โทษขออภัยพี่น้อง ฮ้องอากฮ้องแอก คนบ่ทันได้ได้ นี่ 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 ทั้งเนื้อเปื่อย ทั้งลูกชิ้น นี่ลูกชิ้น เนื้อเปื่อย มาค่ะพี่น้องมา เอาซิมกันได้ละ อื้อหือ อีเข้มหน่อยหนึ่ง จะใส่น้ำปลาหลายติ
หน่อย คนไปชวน
อยากให้เห็นพี่น้อง อยากให้เห็น ให้เห็น 40 บาท สุดคุ้ม นี่เลย 40 บาท เนื้อเปื่อย ลูกชิ้น หน้าตา เดี๋ยวอิ่มไปสามมื้อ หาวะ มื้อแลงก็หิวอีกคือเก่า โหระพาค่ะ สุดยอดอีหลี ลูกชิ้นเอ็นเนาะ แต่บ่แม่นอันนั้นแม่นบ่ ลูกชิ้นเอ็นแซ่บอยู่เด้อ บ่หลายแต่แป้งมา จ้ะ เจ้านี่ขายมาแต่โดนเลยเนาะ ขายมาแต่ถึง
เอาไปเป็นนักเรียนอยู่
ก็เป็นนักเรียนอยู่
ป.4 ป.5
วังเฮามาแต่จันทน์เราเฮ็ดบ่ค่อยแซ่บเลยเนาะ ผักก็แข็งๆมาปรับปรุงใหม่ผักเพิ่นก็ใส่ผักแบบว่าผักบุ้งแก่ๆนะเซากินไปแล้วพักหนึ่ง บัดนี้เพิ่นมาปรับปรุงใหม่ร้านขึ้นหลาย ปรับปรุงใหม่แซ่บ แซ่บแล้วก็ซื้อกินกันไง
เอา เอา
กินโจ้สิหมดบ่เนี่ย
เอา
หลายอีหลีพี่น้อง เทิงอันเนื้อเปื่อย เอาไว้กะเพราเนี่ย เอาไว้กะเพรา
ไม่ได้
หมากินเนื้อแมวบ่กินเนื้อ เอ็น มันปุดๆเลยแก้ว
มันกองเขียวดี
แก้วบ่ดีอย่างปุดๆ บางร้านไปกินราคาแพงๆมื้อนั้นไประยองเนาะ หูก๋วยเตี๋ยวเสือละ50 บาท ได้น้อยๆก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอกแต่ว่า วัตถุดิบเป็นเฮ็ดให้เฮากินน่ะ ให้มันมีคุณภาพแหน่จักหน่อยนะลูกชิ้น2ก้อน เนื้อ2ตอน50 บาทก็เข้าใจว่าเพิ่น ค่าที่เพิ่นแพงเนาะถนนแถว กบินจ้ะกบินบุรีติ เส้นหมี่อ่ะ บ่ทอเส้นนี้ซ้ำเส้นหมี่มุ่นขาดเปื่อย อันนี้เว้าพื้นเพิ่น <laughs> ถ้าหม้องใดดีหม้องใดแซ่บ เฮาก็ซื้อประจำนะพี่น้อง อยู่จันทน์คือกัน ยายแก้มว่าหม้องใดก๋วยเตี๋ยวแซ่บนี่อยากไปซิมลูกพาไปซิม เป็นคนมักกินก๋วยเตี๋ยว ไปซิมว่าร้านใดแซ่บ ร้านใดซามาว่าแซ่บ บางร้านไปซิมก็บ่สมคำซาลือ มาเด้อพี่น้องผู้ใดผ่านมาแถวปอพานก็มาชิมได้เด้อ40 บาทจุกค่ะ แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวมีหลายหมู่บ้านมันมีหลายร้าน แต่ร้านนี้อยู่ในกลางหมู่บ้าน อืม อร่อยเวอร์ แซ่บอหลีอร่อ มีก็แซ่บแซ่บ เส้นหมี่บ่เปื่อยบ่เละ คือกันกับเส้นไวๆอะ
อืมหิวอยู่เลย
หมดบ่ ไปกินบ่หมด
ตอนนี้หิว
<laughs> หลายแซ่บนะ แต่ก่อนบางร้าน ได้หลายแต่บ่แซ่บ เราขอแบบบ่หลายดีกว่า บ่หลายแต่ให้แซ่บ แต่อันนี้ทั้งหลายทั้งแซ่บ เจอแล้ว เจอของแข็งแล้ว <laughs> อืม
อืม
พูนถาดนะ เส้นนี่แซ่บอีหลี
นี่
เหนียวได้ยัง เอาอีกบ่ อิ่มแล้วพี่น้อง ไปไฟจุกเลย
อืม
เหลือแต่เนื้อ เนื้อกองอีเหล่อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะกินบ่หมดพี่น้องหลายโพดพุ่นน่ะเหลือแต่เนื้อ เส้นเกือบหมดเหลือแต่เนื้อ <laughs>